มาครับก็ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ไลฟ์ของ Siamsport
ครับ
นะครับก็อยู่กับโค้ชตุ้มนะฮะพี่จอมบอบูนะครับผมตังกุย
นะก็มีบล็อกบาร์พยายามจะแบบจ่ายได้ไงเพื่อนอยู่ข้างๆเพื่อนอยู่ข้างหน้าเนี่ย จะแยงจ่ายได้ไหมดึงล็อก ยักยักยักไอ้สัตว์
นี่จะชนะเป็น9ละ
คุณกุ๋ยถ้าอาร์เซนอลชนะในนี้แซงสเปอร์
แต้มเท่าแต่แซงประตูได้เสีย
แต้มเท่า แต้มเท่าไหร่ฮะ
30ขึ้นมา30เท่ากัน
30เท่ากันทิ้งแมนยูเท่าไหร่8หรือเท่าไหร่
นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี22ทิ้ง 8
22 ทิ้ง8แต้ม
ตามทัน
ทันสบายพี่
ปีนี้ผมเปลี่ยนเป้าหมายแล้วพี่ตุ้ม ติด top 10 พอ
เดี๋ยว
ติด top 10ไล่ออกแล้วแต่แมนยูเนี่ยต้องไปดูถึงเขาเรียกว่าผู้บริหารเลยทำไมผู้บริหารไม่ไล่ออกเพราะมันขี้งก
ไม่ทน เสียดายเงิน
อืม
เสียดายเงินชดเชย
ชดเชย
อืม
คือมันคิดถึงแต่ธุรกิจมันไม่คิดถึงว่าเอาทีมแม่งก็เละอยู่อย่างเงี้ยวันนี้แฟนแมนยูเขานอนดึกหน่อยเผื่อฟลุก
<laughs>
วันนี้แฟนแมนยูนอนดึกหน่อยเผื่อฟลุก
เฮ้ยมีลุ้นมาอีกแล้วพี่
อะไรฮะ
มา
กากหมาหนาแดงกาก
แซวอันนี้แซวผมรู้
ไม่คือตอนนี้ก็
แซ วเล่นยั่วยั่ว
เอาเลย
เบเกอร์ยอมนะทุกคนก็แบบอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะแมนยู
ยั่วยั่ว
แดงกากจริงอ่ะตอนนี้
อืม
ยั่วอ๋อ
ยอมแล้ว
ยอม
ยอมจริงๆวันนี้
อะ
ควรจะมีพี่แจ็คกี้นะเพราะเป็นลิเวอร์พูลปรากฏพี่แจ็คกี้ติดงานที่บีอิน
อ่า
หรืออาจจะเป็นคุณแมวเพชรเพราะมีสเปอร์คุณแมวเพชรก็ติดงานอยู่ที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง
อันนี้ติดงานเลยพี่
มาติดงานอยู่เยอรมัน
มันติดงานแล้วติดเด็กเสิร์ฟ
ติดทั้งเด็กเสิร์ฟทั้งแดนเซอร์พี่
โอ้นี่ โอ้นี่มาซะตรงเลยพี่
โอ้
เวลาผมฉี่พี่ตุ้มจิ้งจกทักอ่ะ โอ้เล็กกว่าของกูอีกจิ้งจกแม่งทักอ่ะพี่คิดดูดิ เออ
ไม่แล้วตอนนั้นหน้าหนาวด้วย
มันนึ
โหด
กกับปิงมั้ง
ที่มันมีนักบอลคนหนึ่งมันไม่รู้มันตั้งใจเปล่าอ่ะแกล้งสะบัดมืออ่ะ
แล้ว
ให้
ไปโดน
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 หน้าอกไงแต่ไม่รู้ตั้งใจป่ะนะ
เฮี้ยจริง ถ้าเก่งจริงไปเป็นโค้ชแบบเขาทำได้ไหม
เอาอีกแล้ว
วิจารณ์ได้ แต่อย่าคิดแทน ในเมื่อพวกคุณก็ไม่ได้เป็นแบบเขา สัตว์ อันนี้กูเติมเองผมเติมเอง
อ๋อเขาไม่ได้ด่าเรา
เขาไม่ได้ด่าผมเติมเองผมด่าเขาเอง แล้วจะให้ผมทำอะไรล่ะครับพี่ครับพี่ป๊อปครับพี่ชื่อป๊อปครับเขาก็จ้างผมมาให้มาวิเคราะห์เกมมาพูดถึงเกมก็เราก็ไม่ได้ว่าไปอะไรก็ถามโค้ชตุ้มว่าแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนใครลงมาได้ไหม
อืม อืม
มึงมานั่งมึงเอาเนี่ยมึงเดี๋ยวกูให้โทรหาทีมงานแล้วมึงมานั่งเนี่ยเดี๋ยว
แล้วดูว่าจะพูดเรื่องอะไรแล้วเราจะพูดอะไรวะพี่อย่างเงี้ย
มาทำ ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาทำไปก็ให้กูพูดอะไรให้นั่งเฉยๆไงจัดอันนี้กูเติมเอง
คือพี่คนเมื่อกี้ คือเขาด่าคนอื่นด่าคนพีฟ
อ๋อด่าที่ว่าทะเลาะกัน ว่าซวยไป
เฮ้ยพี่
ซวยไป อ่ะขอโทษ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 
ต้องขอโทษขอโทษนะ
นะ
เฮียจริงๆเขาด่ากันเอง
แต่แล้วนี่
นึกว่าด่ากู ดูลิเวอร์พูลมาเอาพูดตรงๆนะ
ครับ
ก็ดูพอๆกับแมนยู ดูเกือบเท่ากันเลยอะ
เรื่องปกติ
จนรู้สึกไอ้
เรื่อง
กูจะเริ่มเป็นเด็กหงแล้วเนี่ย
ปกติเรื่องปกติพี่
โอ้ยดูแล้วก็แบบพยายามตอนแรกๆก็พยายามแช่ง ตอนหลังมันแช่งไม่ขึ้น เอ้า
เอ้า เฮ้ย
เข้าเฉยเลย
โอ้
ได้ประตูด้วย
โอ้
โอลิกี้ โอลิกี้โอ้นี่วิ่งลงไป
จอร์แดนพิกฟอร์ด
เจอไงครับวิ่งลงไปเจอแดนนี่ฟอร์ดพลาดนะ
จอร์แดนพิกฟอ ร์ด
Come on
คือบอลไม่มีอะไรเลยไปรับหลุดมือ
ไม่มีอะไรเลย
แหมจริงๆเลยนะถ้าไม่ได้ ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ กูกระโดดถีบทีวีโคมแล้วเนี่ย
แมนยูเสมอลิเวอร์พูลชนะ
คือตอนเนี้ย ต้องพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม
ครับ
เขาเรียกว่าใช้ภาษาอย่างนี้เลยกันว่าบรรลุแล้ว
ครับ
บรรลุแล้วคือ
ทำอะไรไม่ได้ละ
กูไม่คิดอะไรแล้ว เอาเลยลิเวอร์พูลเอาเลยเอาบี้แชมป์กับแมนซิตี้ไปเลย
คลางชื่อโอลิกี้หน่อยนะ
นะกลางหน่อยคุณกุย
โอลิกี้ เห็นใจเอเวอร์ตันนะแต่ว่าก็เห็นใจพี่หมูมากกว่า
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ก็น่าเห็นใจเขานะจอมจริงๆอะมันจริงๆอะมึงก็ไม่น่ามาช้ำหรอกเพราะฟุตบอลแมนยูเล่นอย่างนี้ไม่ต้องมาช้ำแล้ว แม่ง
ไม่พี่ไอบอลแมนยูเนี่ยมันช้ำพอแล้วไงฮะแล้วพอลิเวอร์พูลมันบวกมาไง มันก็ยิ่งนี่โทษนะฮะผมจะเอารถไปล้างรถเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วจะเอารถไปล้างวันอาทิตย์ก็ไม่ได้เอาไปเพราะไม่กล้าออกจากบ้าน วันเนี้ย เมื่อวานเมื่อคืนแมนยูเล่นคู่สุดท้ายก็เสมอเซาอีกก็เขินไม่อยากเอาไปไหนเลย
จริงๆมันก็นึกถึงตัวมันเหมือนกันนะ
ครับ
เวลาถ้าเกิดว่ามันอยู่มีชัยแล้วลิเวอร์พูลพลาดท่าไปมัน
ใช่
พอมันเข้าไลฟ์มันอิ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 มันจะอิอิอิ
แต่รวมกูจับบอลคือช่วงนี้2เกมไอเกมที่แล้วก็ทำไมนะวิ่งเลยบอลเหรอ
เมื่อกลางสัปดาห์จะควบบอล แมงวิ่งเลยบอล เมื่อวานเหยียบบอลล้ม ไม่รู้จะปั้นเป็นตัวเหี้ยอะไรแล้วนะพูดตรง
ดูเนี่ยมาซิยาวยิงอยู่ก็พักมันซะ
ทักแล้วกัน พี่ยาว
พักไปไหม
จัดอันนี้กูเติมเอง เมื่อวานแรดฟอร์ดเล่นดีไอ้ลูกากู
อืม
แม่งเอาแรดฟอร์ดออกกันเลย เหี้ยจริงๆแล้วแม่งก็ให้สัมภาษณ์บอกแรดฟอร์ดเล่นดีมากแล้วผมคิดเอ้าก็มึงพูดเองเนี่ยแรดฟอร์ดเล่นดีมากแล้วมึงเปลี่ยนมันออกทำไมอ่ะ
ดีแล้วเป็นอะไร อืม
จัดอันนี้กูเติมเอง
ตอนนั้นทีมเราต้องการประตู
เอาแรดฟอร์ดออกบ้างนะ นอนไม่หลับอ่ะวันนี้พิกฟอร์ด
แต่บางทีมัน
เป็นคนไทยนะทำไงรู้ไหม กินเหล้า
ยอมใจ
ยอมใจ
ยอมใจ